40 บาทนะนี่เบิ่ง40 บาทได้หลายบ่คุณ คุณ 40 บาทได้บักหลายมา กินเบิดบ่นี่พี่น้องเว้อ มันติดกันเนาะ ใส่ลงไป ราดหน้าหมี่กรอบพี่น้องที่เด็ดเลยนะครับ ตามสไตล์โดโด้เว้าไปเรื่อยให้เก่าแหละครับ สดอย่างเดียว หมูร้านนี้หมูนุ่มพี่น้อง หมูบ่ล่ะทำยังไงบ่ล่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับโดโด้เว้าไปเรื่อยก็ครับมื้อนี้พามากินราดหน้าครับมื้อนี้ ราดหน้าร้านเด็ดร้านดังแถวย่านหนองสำโรงนะครับผม กินง่ายๆครับ แนวกินนี่แต่ละมื้อเจ้าสิกินหยังเฮาก็เลือกแนวกินง่ายๆนะครับ ราดหน้าครับ40 บาทนะครับผม40 บาทนี่เบิ่ง40 บาทได้หลายบ่คุณ คุณ 40 บาทได้บักหลายมา กินเบิดบ่นี่พี่น้องเว้อ ที่เด็ดเลย ราดหน้าร้านดัง นะครับ ที่เด็ดเลยนะครับผม การปรุงเขาก็บ่ต้องหยังมากมายดอกปรุงเลยครับ นะครับ ใส่พริก นะครับราดหน้าหมี่กรอบด้วยครับมื้อนี้ บ่แม่นราดหน้าธรรมดานะครับ ราดหน้าหมี่กรอบนะครับปรุงไปเลยนะครับ ผมจะปรุงน้ำก่อนค่อยเอาเส้นมาใส่นะครับ ปรุงน้ำก่อน จั่งเอาเส้นมาใส่เนาะ นี่พริก จะเผ็ดใช่ปะ ใส่เข้าไป น้ำตาลเนาะใส่ลงไปครับ ปรุงก่อนเด้นะครับ เผ็ดๆมันยังแซ่บพี่น้อง ราดหน้าเนี่ย โอ้ได้หลายแล้ววะใส่ถาดโลกได้บักหลายครับ นะครับ พริกพอแล้วเผ็ดแล้วนะครับ ใส่ลงไป น้ำปลานะครับ ปรุงลงไป หอมน้ำปลารสนี้บ่ยี่ห้อนี้บ่เค็มนะครับ เขาบ่ได้สปอนเซอร์หรอก ต้องอยากเองนะครับ คนครับพี่น้องบ้านนี้โอ้ เพราะมันเป็นหมี่กรอบเนาะเขาใส่ทีหลังนะครับ ก่อนจะเอาเส้นใส่ผม ต้อง ผมจะเบียงใช่ไหม มันตักกินยากนะถ้ามันติดกันเนาะ เส้นหมี่กรอบพี่น้อง ที่เด็ดเลยนะครับ เส้นหมี่กรอบเนาะ ร้านดังย่านนี้ที่เด็ดเลย บอกไปก่อน 40 บาทได้ครับนี่ 40 บาท แต่ผมเพิ่มเส้นอีกถุงหนึ่งนะครับ 5 บาท เพิ่มเส้นอีก 5 บาทนะครับ ใส่ลงไป ราดหน้าหมี่กรอบพี่น้อง ที่เด็ดเลยนะครับ เอาละ โอ้ย ฟังเสียงเส้น กรอบบ่กรอบ ส่วนฟังเสียงเส้นนะครับ ชิมก่อนคำแรก ตามสไตล์โดโด้ เว้าไปเรื่อยคือเก่าแหละครับ ซดอย่างเดียว มีกรอบไปเลยครับ กรอบๆ เลย หมูร้านนี้นุ่มๆ พี่น้อง นี่เด็ด คะน้าเพิ่นกรอบๆ เลยครับ แซ่บ นี่เด็ดนะครับ มาแซ่บๆ พี่น้อง ราดหน้า ราดหน้าหมี่กรอบ นี่ แซ่บ ผู้ใดอยากก็มาหามากินเด้อ หมี่กรอบแซ่บๆ เนื้อหมูหมัก ผักคะน้า ต้มจนอ่อนนะครับ แต่ก็ยังกรอบ กรอบนอกนุ่มใน ไม่ได้หลายเลยพี่น้อง หมูพี่น้อง หมูนี่ เป็นต้อน เป็นต้อนไปแล้ว 40 บาทเลยนี่ คุณนะหมู เอาละ กินประจำนะครับร้านนี้ ที่เด็ด ราดหน้าหมี่กรอบ กรอบไปเลยพี่น้อง ที่เด็ด หมูนี่นุ่มละลายในปาก แซ่บ หมูบ่นะ ตอนใหญ่ๆ บ่นะ สด ก็คือเฮ็ดใหม่ๆ เลยครับ ใส่หม้อกระทะ ใหม่ ใหม่ทุกถุง บ่เฮ็ดน้ำไว้เด้อ ลืมถ่ายมาให้เบิ่งนำ รอบหน้า รอบหน้า คือเด็ด เนี่ยบักหลายไหมพี่น้อง กินเบิดบ่เนี่ย เบิดก็แซ่บครับ ผัก ผักคะน้า เดี๋ยว แซ่บพี่น้อง บ่มีเวลาพอผมเลย กินอย่างเดียว แซ่บหลาย ผักคะน้า โอ้ย ขมครับเลย แซ่บขนาด ไผว่ากินบ่เบิด นี่แหละ ที่เด็ด เฮ้ย ใส่ถาดไปบักหลายเลย 40 บาท หมูคนละ แซ่บหลายพี่น้อง เรามีทัพพีไงเนาะ ตักซดเลย นี่คือการแสดงนะครับ ผมบ่ได้มูมมามเลย <laughs> ปกตินี่กินจั่งซี้นะครับ นี่มาสิปั๊บ ครับ โอเค ซดบ่ได้ ต้องหาไม่เถียง นี่ครับ โอ้ แฮงซดแฮงแซ่บ เอาละ พ่อแม่พี่น้องสิอยากนำหลายนะครับ ของแซ่บเนาะ ซดจั่งใดก็บ่อิ่มนะครับ มันของแซ่บนะครับผม คือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โดโด้เว้าไปเรื่อยคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ